สถานการณ์โควิดในประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ วันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่ 15 ราย ซึ่งเป็นไม่กี่ครั้งเนาะที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยมากกว่า 10 คนนะคะ โดยผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเดินทางมาจากซูดานใต้ 6 ราย มาจากเมียนมา 1 ราย มาจากอินเดีย 2 ราย ฮ่องกง 1 ราย สหรัฐอเมริกา 3 ราย แล้วก็บังคลาเทศ 2 รายค่ะ ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยในไทยสะสมอยู่ที่ 3,615 ราย หายป่วยแล้ว 3,391 ราย ตอนนี้มีคนที่รักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยนะคะ 165 ราย ขณะที่ผู้เสียชีวิตตอนนี้ตัวเลขรวมอยู่ที่ 59 รายค่ะ
ค่ะไปดูเรื่องของการเปิดประเทศนะคะคุณผู้ชมไทยเราใกล้จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการระบาดใหญ่เหมือนกับรอบแรกแน่นอนนะคะเพราะว่าตอนนี้ไทยถือว่าพร้อมค่ะสำหรับการรองรับทุกด้านนะคะที่สำคัญเนี่ยคือไทยเราใส่หน้ากากอนามัยกันเกือบจะ 100% นะคะก็คาดว่าจะเป็นตัวช่วยสำคัญค่ะระหว่างการรอวัคซีนนะคะถ้าหากว่าเปิดประเทศแล้วเจอการติดเชื้อภายในประเทศก็จะต้องรีบควบคุมให้ได้โดยเร็วค่ะ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็เตรียมเสนอศบคชุดใหญ่ด้วยในการลดระยะเวลาการกักตัวค่ะก็ปกติเราจะกักตัวกัน 14 วันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเสนอให้ลดลงมาเหลือกักตัว 10 วันแล้วก็ใช้วิธีการตรวจหาเชื้อที่มากขึ้นแทนค่ะ
นอกนั้นก็กล่าวถึงแนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ เป็นแบบ STV หรือว่าเป็นแบบการพำนักระยะยาวค่ะ โดยกล่าวว่าจะมี 3 ครั้งนะคะ ครั้งละ 90 วัน แล้วก็พอเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการคัดกรองสุขภาพด้วย มีประวัติสุขภาพจากต้นทาง แล้วก็ต้องยืนยันว่าจะกักตัว 14 วัน มีหลักฐานการพักระยะยาวในไทยที่สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งก็ได้มีการเตรียมพัฒนาการจัดเตรียมสถานกักกันโรคประเภทที่เขาเรียกว่า Alternative Local State Quarantine ค่ะ เอาไว้ 4 จังหวัดด้วยกัน ก็คือภูเก็ต เกาะสมุย ที่สุราษฎร์ธานี บุรีรัมย์ แล้วก็ชลบุรีค่ะ รวมทั้งหมด Alternative State Quarantine เนี่ยนะคะ มี 12 แห่ง แล้วก็จัดเตรียมไว้ 84 แห่ง เพื่อที่จะมีการเปิดอีกทีในการรองรับการเปิดประเทศค่ะ
ค่ะด้านของนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพันธ์นะคะรองอธิบดีขออภัยค่ะนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะคะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็กล่าวถึงกรณีของศูนย์ควบคุมป้องกันโรคสหรัฐอเมริกานะคะที่เขาประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าโควิด -19 เนี่ยมีการติดเชื้อทางอากาศหรือว่าแอร์บอร์นซึ่งคุณหมอก็บอกว่าจริงๆข้อมูลที่ออกมาเนี่ยคือไม่ต่างอะไรเลยกับที่เรารู้กันก่อนหน้านี้ว่าโควิด -19 เนี่ยสามารถที่จะฟุ้งกระจายได้ในอากาศนะคะแต่คุณหมอก็บอกว่ายังไงก็ตามสิ่งนี้ที่เราป้องกันได้เลยก็คือว่าการใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะคุณหมอก็บอกว่าถ้าหากว่าเราปฏิบัติตัวเหมือนเดิมใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิมใส่หน้ากากผ้ากันเหมือนเดิมเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงการประชุมศบศ.ด้วยค่ะก็กล่าวตอนหนึ่งในการประชุมว่า ตอนนี้นะคะเป็นรอยต่อของสถานการณ์ที่มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องในเรื่องของสถานการณ์ด้านสุขภาพค่ะแล้วก็ต่างประเทศยังมีสถานการณ์ที่ยังไม่ดีเท่าไหร่ทำให้มีผลกระทบทางเศรษฐกิจทั้งภายในและภายนอกค่ะพี่กอย่า
ค่ะวันนี้เนี่ยนายกก็บอกนะคะบอกว่าจริงๆปัญหาทุกวันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การดำรงชีวิตซึ่งนายกบอกว่าเคยแนะนำไปแล้วว่าให้ใช้ชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแต่ว่าวันนี้ปัญหาของประชาชนที่มีมากที่สุดก็คือเรื่องของปัญหาหนี้สินนะคะตอนนี้จริงๆหนี้สินครัวเรือนไทยเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็มีทั้งเรื่องของหนี้บ้านหนี้รถนะคะซึ่งก็นายกบอกว่าเกี่ยวข้องกับธนาคารทั้งสิ้นจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากพวกท่านก็คือประชาชนทุกคนเนี่ยเพราะว่านายกไปก้าวล่วงกับทางธนาคารไม่ได้แต่ถ้าหากเราไม่ช่วยกันวันนี้ประเทศชาติก็คงต้องไปกันหมด ก็ขอฝากไว้ด้วยเพราะว่าทุกคนต่างคาดหวังความช่วยเหลือจากรัฐบาลวันนี้ขอให้ท่านเริ่มจากการช่วยตัวเองเสียสละกันบ้างและรัฐบาลก็จะเข้ามาดูแลพวกท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็อยากจะให้เข้าใจวิธีการหลักคิดของรัฐบาลด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นวรรคทองที่หลายๆสำนักข่าวเนี่ยเอาไปพาดหัวกันนะคะสำหรับคำพูดของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะวันนี้ที่ประชุมศบศนะคะก็มีการเคาะเห็นชอบมาตรการช้อปดีมีคืนด้วยค่ะซึ่งเป็นมาตรการที่ออกแบบมาเพื่อหวังว่าจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะคะโดยจะใช้วิธีการลดหย่อนภาษีค่ะสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทให้เวลาเนี่ยระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึงสิ้นปีค่ะ 31 ธันวาคม
ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าที่ประชุมศบศเนี่ยเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมาตรการช้อปดีมีคืนเสนอโดยกระทรวงการคลังนะคะวัตถุประสงค์ก็คือจะกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศค่ะสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีส่งเสริมการค้าการผลิตท้องถิ่นนะคะแล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่จะนำมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีภาษี 2563 สำหรับค่าซื้อสินค้าค่าบริการให้กับผู้ประกอบการจดทะเบียนตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ว่ารวมกันแล้วไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ
ก็นี่นะคะก็เป็นมาตรการเยียวยาของรัฐบาลนะคะแล้วก็กำหนดระยะเวลาการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีในปีภาษี 2563 ก็คือสิ้นสุดเนี่ยมีนาคม 2564 นะคะ คาดว่ามาตรการนี้จะทำให้เม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจาก ทั้งหมดนะคะ 55,500 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ค่ะก็คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของครม.ไปก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ